สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวริมน่านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาของเมืองพิษณุโลกนะคะ วันนี้ก็เลยพามิเกลมาห้อยขาค่ะ มิเกลเขาห้อยขาเป็นด้วยนะคะ ดูไหมดูมิเกลห้อยขา มิเกลห้อยขา
เฉพาะตอนนี้นะ FC เดี๋ยวก็อุ้มขึ้นแล้ว FC
พอดีพี่มังกร หลับนะคะ ก็เลยพามิเกลมา ชมวิวน่านนะคะ แม่น้ำน่าน
อือฮึมิเกล
ดูคน
ดูคนเนี่ย
ดูคน
มิเกลเขาจะชอบผู้คน
ขับกล้องเลย
ครับ
มีขาวน้ำต้มยำสุโขทัย หนึ่งจำนวนหนึ่ง
โอของหวานอะไรไหม
เนี่ย
ไม่เอาเนาะอันนั้นสั่งมากิน
แต่
ระหว่างวัน
หิวนะคะ
<laughs> นานๆ
ตอนแรกอาจจะไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าอยากนั่งริมน่านนะคะก็เลยมาข้างวัดพระใหญ่
แล้วก็ไม่ไกลด้วยไงเพราะว่านั่งขับรถมาประมาณ3 กิโลอ่ะ
นี่มิเกล
ประมาณ5-6 นาทีอ่ะประมาณเนี้ย
ลูกก็ได้นั่งชมวิวข้างหน้า
ใช่ พาลูกมาเปลี่ยนอิริยาบถ
<laughs> จะเอาของ
ผู้คน อร่อยไหมครับ ก๋วยเตี๋ยว แซ่บบอ วันนี้นะฮะ FC เดินทางมาที่ วัดใหญ่วัดพระพุทธชินราชนะครับก็ ตกใจเหมือนกันว่าชีวิตนี้เนี่ยจะพลัดจับผลูมาได้ยังไงนะฮะมาอยู่ที่นี่ มาอยู่ที่พิษณุโลก
มีคนคอมเมนต์นะ
อือฮึเฮ้ยมีเมนูมาแล้ว
กินของคาวไม่เสร็จของหวานมาแล้วค่ะ
อันนี้สลิมนะฮะ <laughs> ดี
คือมีคนคอมเมนต์มาว่าเพราะเหตุผลบางอย่าง ที่ทำให้ชีวิตต้องมาอยู่พิษณุโลกเพราะว่า
อือฮึ
ได้ขอ ลูกกับองค์พระพุทธชินราชเอาไว้
อ๋อ
เลยต้องมาอยู่ที่นี่เป็นเหตุให้แม่มาอยู่
เหตุแห่งปัจจัย
เลยได้มาอยู่
ที่ได้มานี่นะฮะก็มีอาหารอร่อยเยอะแยะมากมายเลย ในระยะทางที่ไม่ไกลเนาะเมย์เนาะ
ไกลเลย
ไม่ไกล เดินทางไปนู่นไปนี่สะดวก
ใช่
แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วย
ใช่
อย่างก๋วยเตี๋ยวใกล้บ้านเรานะ30 บาท เออ ถือว่า
เห็นคุณย่าแฝดเล่าให้ฟังว่าคนข้างนอกก็มากินแถวบ้านเราเหมือน
อันนี้อะไรเมย์
ทับทิมกรอบค่ะ
อืม อันนี้สลิมนะ FC เมื่อกี้ก็คุยกับน้องเมย์นะว่าเดี๋ยววันหลังไป วันละที่เนาะ วันละร้าน ก็ ให้ FC เห็น ที่กินที่เที่ยวนะในพิษณุโลกเพราะว่า ปกติเราก็
จะได้ไปเหรอวันละ
<laughs> ปกติเราก็ ซื้อกับข้าวกินในตอนเที่ยงอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะแนะนำร้านที่แบบว่า กินแบบธรรมดาธรรมดาใน FC ไปหรูคงไม่ไหว
<laughs>
<laughs> กินแบบธรรมดาเนี่ย ที่กินที่เที่ยวในพิษณุโลกนะฮะ เอาวันละที่นะ FC แต่คงไม่ได้ทุกวันหรอก ไม่ได้ทุกวัน ใช่ไหมลูก เพราะมิเกลเนี่ยเขาเรียกว่าไซส์พกพา พาไป กินง่ายอยู่ง่าย ไม่งอแง เนาะ มังกรเนี่ยเขาชอบอยู่บ้านมากกว่า นี่ นี่ พ่อกินให้ดูนี่อร่อยอร่อยเนี่ย
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเอกเขนก ไม่ห้อยขาแล้ว
ไม่ห้อยขาแล้ว เมื่อกี้นอนหลับสบายแล้วเอกเขนกแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเอกเขนกค่ะ เดี๋ยวจะมาเปิดแข่งกับก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ มีหมอนข้างให้ เรากิน ใช่ไหมคะ
เอาผ้ามาให้น้องเหรอคะ ผ้ามาให้น้องเหรืออ่ะใส่คล้อง
อ ม
คล้อง
เมื่อกี้พาไปก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
เหรออ่ะคล้องได้ดู
เอาขาไปห้อย
อะค่ะ
ขาเล็กๆ
อ๋อนี่มาใส่กันเปื้อนให้น้องค่ะ
ขอบคุณพี่ดิม
อืมมาเก่งมากเลย
ค่ะ
ได้ไหมคะ
อร่อยไหมลูก
ได้ไหมคะ โอเคเดี๋ยว
อื ม
ค่ะเดี๋ยวยายมาติดให้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะนะ โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอ้เช็ดปากให้น้องด้วย
อื
อืม
ม
เจ๊ได้
โอเคเดี๋ยวย่าตักไว้ เดี๋ยวย่าตักไว้ก่อนลูกไม่เป็นไร
อืม
อืมอร่อยจังเลย อร่อยจังเลย อืมเก่งมากลิมาเก่งมากลูก
นี่มาเลี้ยงน้องได้
เลี้ยงน้องได้แล้วอย่างนี้ต้องให้แม่เมย์ของลิมามีน้องนะคะ อือหือ พี่เลี้ยงเยอะ
โหแม่ เมื่อกี้รถชนยกล้อเลยอ่ะ
ทำไมหรอ
ใช่รถชนบอกยกล้อใหญ่
ยกยอใหญ่
ยกล้อเลย
ดูพี่เล่นของเล่น
อืม
happy มากเลย
ตกลงของพี่หรือของน้องคะรถอ่ะ อืม น้องก็อร่อยน้องก็ อืม อืม โอ้
อุ้ย
เอางามงามงาม
อร่อยไหมคะ อืมใส่ไข่ด้วยเหรอ
ไม่ได้ใส่วันนี้มีแค่ข้าวกับ
กล้วยอ่ะ
กล้วย กล้วยดำๆกำลังหวาน
งมงม
ผมกินข้าวเก่งกินพี่เต็มกินน้องกิน
เออพี่มังกรก็กินเหมือนกัน
โอ้
พี่มังกรก็ทานเหมือนกัน
มาสนุกมาก
ไปแล้ว
ครับ
โอ้โห
โอ้มังกร
กินข้าวได้แล้วเหรอ
เกียวไปเกียวขับรถไป
อืม
เกียวขับรถไปหาพี่มังกร
เด็กดู
อย่าพูด
เกียวขับ
เกียวครับ
เออ
รถไปหาพี่มังกรแล้ว เกียวขับรถไปหาพี่มังกร
ถูพื้นเปียกพอดี
ขับรถจนเข่าย่าด้านเลย
หนูถูพื้นสะอาดพอดี
เออดีแล้วแหละ ช่วยถูพื้นให้แม่เมย์ อ่ะลิมาถอยสิลูก มาถอยอย่างนี้
ชน
จะเอ๋ จะเอ๋
สตาร์ทเครื่อง
จะเอ๋
หมุนเครื่องก่อน เพราะรถอันนี้เก่าแล้ว ก็ต้องหมุนเครื่องแรงๆหมุนเครื่องเสร็จแล้วไปได้
โอ้ พี่เลี้ยงเราเยอะมากเลยเนี่ย อันนี้ก็สามคนแล้ว
โอ้โห มังกรคร้ับ
โอ จะเอ๋
อ้ำอ้ำ
มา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 
อ้
เออ
มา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 
ำ อ้ำ ไม่ทันใจเหรอ
มามามา
อ้ำ
มามามา
อ้ำ
มามามา อืม
อ่ะ อ่ะ ชุบ ชอบ อ่ะ อ่ะ ชุบ ชอบใจ อ่ะขับไปขับไป
ใหญ่
ไปหาแม่เมย์หาแม่เมย์หาแม่เมย์